ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Platinum Creation จำกัด
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พลาดช็อตนี้ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว้าว ไปเลยค่ะ เนื่องมาจากกระแสโลกาภิวัตน์นั่นเอง ติดตามรายละเอียดได้ในโลก 360 องศา
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณาสิงห์บุรณา และนี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ เรายังอยู่ที่เรื่องราวของการศึกษาของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราพาคุณผู้ชมไปดูว่า เด็กที่มีพรสวรรค์เป็นพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นั้น เขามีวิธีการส่งเสริมอย่างไร หลังจากนั้นหลายคนก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า หลังจากส่งเสริมและพัฒนาแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรคะ หรือว่าตั้งคำถามว่า what's next? What's gonna happen to them in the future? ถ้าอย่างนั้นไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ หลังจากน้องๆที่มีพรสวรรค์ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เหล่านี้ ได้รับการฝึกฝนและพัฒนาอย่างเต็มที่ จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศแล้ว พวกเขาก็จะเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ทางด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งถ้านับการตามจริงแล้ว มีมหาวิทยาลัยในฝันอยู่เพียงไม่กี่แห่งภายในประเทศ ที่เป็นเป้าหมายของเด็กอัจฉริยะเหล่านี้ เราเดินทางไปที่เมืองแดจอนที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศ ซึ่งเมืองนี้คือที่ตั้งของสถาบัน KAIST เพื่อที่จะไปดูว่าทำไมที่นี่จึงเป็นสถาบันในฝันของเด็กเก่งชาวเกาหลีใต้ และคุณผู้ชมคะ นี่แหละค่ะคือสถาบันที่อยู่คู่กับความสำเร็จทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีใต้มามากกว่า 43 ปี เด็กที่มีความฝันที่อยากจะเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเขาบอกว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันในฝันของพวกเขาค่ะ KAIST เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งแรกของเกาหลีใต้ ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ ที่ช่วยเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศนี้มากว่า 40 ปี โดยผลิตนักวิทยาศาสตร์ชั้นยอดมาแล้วร่วม 50,000 คน ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีค.ศ. 1971 รัฐบาลเกาหลีใต้มีความต้องการจะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยอาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะต้องเริ่มต้นที่การผลิตนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยเก่งๆ เพื่อออกไปสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ KAIST
Korea has no natural resources. The only resources that it has is human resources. And a lot of Koreans view that getting a good education is a pathway to success. So it's very important to get into a good university. So what can we do without any natural resources is to develop technology, knowledge in this field. And through our graduates and our contribution, Samsung is there, LG is there, and Hyundai is there, and many other big companies are there based on human resources and not on natural resources. And KAIST has played a critical part in the development of technology in Korea.
ทุกวันนี้ทั้งรัฐบาล ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาของเกาหลีใต้ ต่างร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะคอยสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
We have educated, generated highly talented professional engineers for 43 years, and they are playing major part in all of these companies and leading the technology innovation.
นักศึกษาทุกคนที่นี่จะได้รับทุนเรียนฟรีจากรัฐบาลและจากมหาวิทยาลัย เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่าย และสามารถสร้างสรรค์ผลงานวิจัยชั้นยอดได้อย่างเต็มที่
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการพัฒนาเทคโนโลยีและการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นที่นี่จึงเป็นหนึ่งในสถาบันอุดมศึกษาที่โด่งดังที่สุดของประเทศเกาหลีใต้ และเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก
There are three factors that attribute to visibility. This university is special for the talent pool that it has, very good professors and very, very, very good students. The second is the program that we have. We are trying to do very innovative, cutting-edge research, interdisciplinary, high-risk, high-return type of research, and a lot of focus on energy, environment, and water and sustainability. And the third reason is the vision that we have. We want to change society. We want to make an impact. And we really want to change the forefront of science and make this society a better world.
ถึงแม้ว่าจะเปิดสอนเป็นไบลิงกัวหรือ2ภาษา แต่หลักสูตรโดยส่วนใหญ่นั้นก็จะเปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษ และทางสถาบันเองก็เปิดรับนักศึกษาระดับหัวกะทิจากนานาชาติอีกปีละหลายร้อยคน ดังนั้นนักศึกษาต่างชาติที่มีขีดความสามารถมากพอ ก็มีสิทธิ์เข้าเรียนที่นี่ได้เช่นกัน รวมทั้งเด็กนักเรียนจากประเทศไทย ก็ได้รับทุนเข้ามาเรียนต่อที่นี่เป็นประจำในทุกๆปี
KAIST เนี่ยเป็นเหมือนกับสถาบันวิจัยที่เป็นศูนย์กลางของเกาหลีใต้ เป็นประเทศที่พัฒนารวดเร็วมากทำให้รู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสได้ทำแลบแล้วก็ได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญจริงๆใน เกาหลีในสถาบันนี้ค่ะ ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่
ผมว่าที่นี่มีข้อได้เปรียบมากเพราะว่าหลาย ๆ ที่อ่ะมันเป็นหน่วยงานที่มีอุปกรณ์เฉพาะในการทำวิจัย ซึ่งเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่จำเป็นในการวิจัยที่นี่มีครบทุกอย่างทำให้แบบ เป็นข้อได้เปรียบในการทำวิจัย แล้วก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากกว่าครับ
สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือช่วยนักศึกษาปริญญาเอกอะฮะเพื่อที่จะ หาว่า ในสภาวะปกติของสมองเนี่ยฮะมีส่วนไหนของสมองที่ทำงานมั่ง อันเนี้ยจะสามารถเอาไปพัฒนาเพื่อใช้ในการตรวจหาโรคทางสมองได้อย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์โรค อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับทางสมองฮะ
คืออยากทำวิจัยอะไรก็ได้ที่คนไทยได้ประโยชน์ผอ.โรงเรียนหนูอะค่ะผอ.ธงชัยชิวปรีชา เคยพูดว่า ประเทศไทยเนี่ยปลูกข้าว ได้มาก แต่ผลิตผลต่อไร่เนี่ยมีน้อย เพราะฉะนั้นน่ะ ในฐานะนักวิจัยของคนไทยเนี่ยควรจะ พัฒนาให้ผลิตผลต่อไร่เพิ่มสูงขึ้น เพื่อที่เราจะได้ใช้พื้นที่จำกัดที่เรามีเนี่ยในการ สร้างรายได้มากกว่าเดิม ก็อยากจะทำวิจัยแนวประมาณนี้ค่ะ
เพราะที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่รวมเอาเด็กเก่งๆทั้งในประเทศเกาหลีใต้และจากต่างประเทศ ดังนั้นรูปแบบการสอนจึงต้องสร้างขึ้นมาสำหรับเด็กที่มีขีดความสามารถสูง ซึ่งพร้อมที่จะนำเอาบทเรียนนั้นไปประยุกต์เข้ากับงานวิจัยของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
New methodology is called Education 3.0. The concept is the interaction. So that is both way. And student asks questions and professor answers, or other students in the same group answer for the questions. So students are supposed to discuss as a group, small group, and students teach each other. What I do is just recording my lecture as a video, and students are supposed to take the video lectures before coming to the class. And then they are ready to discuss before coming to the class. So once come to the class and they talk to each other, discuss a lot. They are much more active and interactive, interacting with other students and instructor.
จากเด็กที่มีพรสวรรค์ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ มาสู่สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งเป็นแหล่งฝึกฝนการทำงานวิจัย ทำให้ทุกวันนี้เกาหลีใต้สามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของชาติ โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลัก และอาชีพนักวิทยาศาสตร์ ก็เป็นสาขาอาชีพที่มีงานรองรับโดยภาคอุตสาหกรรมหลักของประเทศ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต
แม้จะไม่มีแร่เหล็กเป็นของตนเอง แต่เกาหลีใต้กลับติดอันดับผู้ส่งออกเหล็กรายใหญ่ของโลก ทั้งนี้เพราะมีบริษัทที่ชื่อว่า พอสโก ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเหล็กอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศในช่วงที่ผ่านมา และยังเป็นต้นทางของอุตสาหกรรมหนักอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมต่อเรือ และอุตสาหกรรมรถยนต์ ปีค.ศ. 1986 บริษัทพอสโกได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโพฮัง หรือโพสเทคขึ้น เพื่อผลิตวิศวกรรุ่นใหม่ ที่มีขีดความสามารถในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่ออนาคตสำหรับพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ผ่านไปเพียงไม่กี่ปีโพสเทคก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยน้องใหม่อันดับต้นๆของโลก ที่นี่ก็ให้ความสำคัญทางด้านของการศึกษาค้นคว้างานวิจัยวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมของประเทศเกาหลีใต้นั้น ใช้งานวิจัยเป็นพื้นฐาน และที่สำคัญเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนี้ เพื่อที่จะให้นวัตกรรมของประเทศเกาหลีใต้นั้น สามารถเดินหน้าได้โดยไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตก โพสเทคถือเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีความพร้อมทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือ และบุคลากรมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เครื่องเร่งอนุภาคซินโครตรอน ที่มีอยู่เพียงไม่กี่เครื่องในโลกนี้ ตั้งอยู่ที่สถาบันวิจัยแห่งชาติในพื้นที่ของโพสเทค ทำให้ผลงานวิจัยล้ำสมัยหลายชิ้นเกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงทางด้านชีววิทยา เคมีภัณฑ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์จากนาโนเทคโนโลยี วัสดุใหม่ๆ รวมถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยทางด้านการแพทย์ ก็เกิดขึ้นที่นี่ด้วยเช่นกัน ที่นี่รับนักศึกษาจำนวนไม่มาก ทำให้มีอัตราการแข่งขันสูง และการให้ทุนการศึกษาฟรี ก็เป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดให้เด็กเก่งๆหลายคนอยากมาเรียนต่อที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องๆที่มีขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นหลัก แต่ว่าอย่างไรก็ตามทีนะคะ สถาบันแห่งนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้กับเด็กที่มีความสามารถจากทุกที่ ถึงแม้จะไม่ได้เรียนจบจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์มาก็ตามทีค่ะ
I thought that POSTECH will be more proper for my future because I'm looking forward to be like a scientist whose name is Elizabeth Holmes, who's famous for, she's a CEO of Theranos, which is a new bioindustrial company that provides very new and innovative technology. So I thought POSTECH was better for my future.
I want to be a forensic scientist. I will get knowledge in POSTECH to make more fair society in scientific ways.
ในแต่ละปีจะมีบัณฑิตระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก รวมแล้วประมาณ 700 คน ที่สำเร็จการศึกษาจากที่นี่ และเข้าทำงานในภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะกลายเป็นบุคลากรสำคัญขององค์กรแทบทั้งสิ้น จากประเทศที่เคยประสบความสำเร็จจากการเดินตามรูปแบบการพัฒนาของประเทศอื่นๆ จนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่เกาหลีใต้ได้ขึ้นเป็นประเทศผู้นำแล้ว ดังนั้น วิธีการคิดของคนรุ่นใหม่ๆ ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน
In catching up the industrialized nations. And Korea succeeded brilliantly in the last 30, last 40 years in catching up, not only in light industry, from textile to heavy industry, like a steel and petrochemical and others, now IT industry, semiconductor and smartphones and others. But now there is a challenge. We have caught up with the leading nations. Now what's next? We have to lead. But the challenge Korea faces now is we have been following the leading nation. We have the role model to follow. The leaders already kind of developed the pathway for Korea to follow. But as a leader, we have to develop our own pathway, trails. But the Korean culture is slowly changing from one being a fast follower to be a trailblazing leader. And Korea's challenge in the next 10 years is that right there.
เพราะเกาหลีใต้ ตระหนักดีว่า การจะครองตำแหน่งผู้นำต่อไปได้จำเป็นจะต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมของตัวเองให้ได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น สถาบันโพสเทคแห่งนี้จึงมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการผลิตนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยเก่งๆเหล่านี้ออกมา เพื่อที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับประเทศได้อย่างต่อเนื่อง
Without research and without innovation, without creativity, Korea cannot become an advanced nation. So it's essential. Yeah, the research, particularly not following a leader type research, but pioneering research that nobody has done before. And innovation. Innovation means the solving a real problem differently, better. That kind of innovation can be made certainly in companies, but more innovations could be made in the research universities. And creativity. Creativity means you challenge the tradition and you have to ask question, why are we doing this way? Why not doing different way? And certainly it takes creativity, but also it takes courage to think differently and follow through, testing it out. And if it fails, you analyze why it failed and try it again. If you stay in the box, there can be no creativity. So we have to break out from the box, which is easy to say, but very difficult to do.
คุณผู้ชมคะ เท่าที่ผ่านมาโลก 360 องศาได้นำเสนอกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจของเขาค่ะ เราค้นพบว่าประเทศเหล่านั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านของงานวิจัยและวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะสร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ดีๆ และนวัตกรรมเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่ส่งผลให้สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศนั้นได้ เกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ที่เขาทำได้ดีกว่าก็เพราะว่าเขาคัดเอาเฉพาะเด็กที่เป็นหัวกะทิเนี่ยนะคะ มาฝึกและพัฒนา เด็กพวกนี้ก็จะเก่งกว่า แล้วก็สามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยได้มากกว่าและเหนือกว่า ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ทีนี้กลับมามองที่ประเทศไทยค่ะว่า แล้วประเทศไทยเนี่ยจะสามารถพัฒนาแบบเขาได้หรือไม่ ติดตามได้ในโลก 360 องศาสัปดาห์หน้านะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามรายการย้อนหลังก็ไปที่ www.pat360.com นะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งหมดก็ไปที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ การสร้างชาติของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการพัฒนาคน
ณวันนี้ในประเทศไทยจะมีเด็กเกิดมาประมาณปีละ800,000 คน ประเทศไทยเราโชคดีนะที่มีผลทางการเกษตรมากเลย ถ้าไม่ใช้วิธีการที่จะไปเอาคนเก่งๆมา
ค่ะ
เพิ่มมูลค่าผลผลิตแล้วเนี่ยก็คงจะยากมาก
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider